นะฮะ
ล่าสุดนะฮะทางศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นก็มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้แต่ก็
ฮะ อือฮึ
ดูแล้วน่าจะเป็นประเด็นเชิงบวกนะ
ครับ
จะบวกมากบวกน้อยอย่างไรไปกันที่คุณธิดาแก้วบุตตาผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์องค์กรบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือSAWADสวัสดีครับคุณธิดาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับครับ
แหมไม่ได้สนทนากันนานสบายดีนะครับ
สบายดีนะคะ ไม่ได้พบกันเลย ไม่ได้สนทนากันเลยค่ะ
<chuckles> ครับ
ดีฮะวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดี
ครับ
พี่สุประชัยเชิญฮะ
ครับ ฮะก็ดูจากในช่วงที่ผ่านมาเห็นกลุ่มของแก้วบุตตาเนี่ยเข้ามา ไล่เก็บหุ้นในกระดานหรือว่าเข้ามาซื้อหุ้นในกระดานเนี่ยอย่างต่อเนื่องหลายวันทำการจำนวนก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวเนี่ยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นครับถึงมีการเข้ามาถึงซื้อหุ้นเพิ่มเติมตรงนี้ฮะ
ค่ะ ก็อยากเรียนว่าคือทางกลุ่มครอบครัวแก้วบุตตาเนี่ยนะคะ เราเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของกลุ่มSAWADค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจ ในบริษัทของเราอะนะคะแล้วช่วงหลังๆมาเนี่ยเราก็เห็นว่านักลงทุนเนี่ยต้องการความมั่นใจมากขึ้นเพื่อสนับสนุนความมั่นใจให้นักลงทุนทั้งหลายนะคะ
ครับ อืม
เราก็เลยแล้วก็เราเชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยมันอาจจะต่ำกว่าต่ำเราคิดว่ามูล value เนี่ยมันต่ำไปหน่อย เราก็เลยคิดว่าเอ้ยแถวนี้แหละค่ะเป็นจุดที่น่าซื้อน่าลงทุนค่ะ
อืม
ในส่วนของครอบครัวนะคะ
อืม ครับ ก็คือเอาง่ายๆคือดูถ้าดูสถิติถ้า3เดือนที่ผ่านมามันลงประมาณสัก11%เอ๊ะเราดูแล้วมันลงมากเกินไปอะไรประมาณนั้นถูกเปล่าครับ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะลงจากหลายๆปัจจัยการควบคุมนะคะ
อืม
ที่มันเกินการควบคุม แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทางครอบครัวมั่นใจนะคะ ในกิจการของบริษัทค่ะ
อืมนะครับแหมดูมั่นใจแบบนี้ก็แสดงว่าถ้าดูมองไปข้างหน้าแล้วอย่างงี้ถ้าดูจากงบไตรมาสแรกก็ไตรมาส2เพิ่งปิดไปแบบนี้เนี่ยทิศทางของSAWADนี่ดูแล้วเป็นยังไงครับคุณธิดา
เราเชื่อว่าค่ะ เราเชื่อว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ มันคงช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสช่วง 3-4 ไตรมาสที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เราทำความสะอาดงบดุลของเราอะนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องในส่วนของการขาดทุนจากการขายลดสินทรัพย์รอการขายหรือว่าตั้งสำรองใดๆ
อือฮึ
เราเชื่อว่าในส่วนนั้นเนี่ยเราทำมาเสร็จจะหมดแล้วนะคะก็ถือว่าเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วอะค่ะ
อือฮึ อืมอันนี้คือผ่านจุดต่ำสุดคือไตรมาสแรกหรือไตรมาส2ครับคุณธิดา
ไตรมาสแรกค่ะ
อืมไตรมาสแรกเอ๊ะตรงนี้แสดงว่าระดับ NPL ต่างๆมันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนไปเยอะไหมครับถ้าแบบนี้
ค่ะ ก็ในส่วนของขาดทุนจากการขายสินทรัพย์รอการขายเนี่ยเราเชื่อว่ามันลดลงนะคะ
อืม
ในไตรมาส2ถ้าเทียบกับไตรมาส1ส่วนของ NPL เนี่ยเราเชื่อว่ามันก็เป็นระดับปกติที่ของกลุ่มSAWADเราเป็นธุรกิจปล่อยสินเชื่อยังไงซ้ำก็ต้องมี NPL นะคะ แต่มันอยู่ในระดับปกติของกลุ่มบริษัทที่อยู่ประมาณช่วง
อือฮึ
3-3.5% เป็นเรทที่กลุ่มSAWADควบคุมได้แล้วก็เป็นมาตลอดค่ะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษอะค่ะ
อืมนะครับแล้วอย่างนั้นถ้าดูในแง่ของยอดสินเชื่อบ้างนะครับดูที่ผ่านมาโอเคมันก็มีหลากหลายนะหลายคนบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็น Red Ocean สำหรับกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็น Non Bank แบบอย่างงี้ด้วยเนี่ยของเราเนี่ยมันมีการพัฒนาการยังไงบ้างครับในช่วงที่ผ่านมา
คือเราเห็นผ่านมาเนี่ยนะคะอาจจะด้วยปัจจัยหลายๆปัจจัยเนี่ยผู้ประกอบการ non bank ที่เป็นรายกลางรายเล็กถึงรายกลางเนี่ยอาจจะไม่สามารถ อาจจะไม่ ออกจาก industry นี้ไปนะคะอาจจะด้วยปัญหา liquidity NPL หรือใดๆก็ตามในช่วงที่เกิดขึ้น liquidity ก็อาจจะเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนธนาคารหยุดพักการปล่อยกู้เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ในธุรกิจนี้ต่อไปละปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นก็จะเป็นรายใหญ่นะคะที่ทำมาหากินแข่งกันอยู่ค่ะก็ถ้าจะถามว่ารายใหญ่เพิ่มเข้ามาหนึ่ง นะคะแต่ว่ารายเล็กรายกลางเนี่ยก็ ลดความ เจริญเติบโตลงไปเยอะเลยค่ะ
อืม
นะฮะ
อ่ะเมื่อสักครู่ที่บอกว่าสินทรัพย์รอการขายของเรานี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถยนต์ถูกไหม คุณธิดา
เป็น ส่วนนึง แต่หลักๆที่เรากำลังทำความสะอาด balance sheet เราอยู่เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์ค่ะที่เกิดจากพอร์ตเช่าซื้อของเราต้องเรียนคุณซันว่าเราทำความสะอาดมาประมาณ3ไตรมาสละแล้วว่าไตรมาสเนี้ยเกือบหมดละค่ะ
อ่า อืม อืม
อืม
รถมอเตอร์ไซค์นี่ปัจจุบันถ้าเอาไปขายเป็นมือสองนี่ มันมีผลกระทบจากพวกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ด้วยไหม เท่าที่เราดู
เท่าที่เราดูเนี่ยอาจจะเป็นมีส่วนแต่ไม่ได้เยอะมากนะคะ
อืม
เราไม่ได้รู้สึกว่าราคารถที่ลงเนี่ยมันมาจากมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเรารู้สึกว่ามันมาจาก ในส่วนของ loan to value ที่เราปล่อยไปก่อนหน้านี้อาจจะสูงเกินไปอันนี้อันที่หนึ่ง
อื
นะคะอันที่สองก็มันอาจจะมาจากคือ
ม
ปริมาณของรถมอเตอร์ไซค์ที่ไฟแนนซ์ทั้งหลายยึดกลับเข้ามาเนี่ยมันมีจำนวนมากแล้วก็ทุกคนพยายามระบายสินทรัพย์เนี่ยออกในเวลาเดียวกัน
อื
เพราะฉะนั้น
ม
supply มันก็จะมากกว่า demand แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยที่เราเห็นก็คือทุกคนเนี่ยระบายออกไปเกือบหมดละเพราะฉะนั้นมันก็จะกลับมาสู่จุดปกติค่ะ
ครับครับดังนั้นการที่กลุ่มแก้วบุตตาเข้ามาเก็บหุ้นเพิ่มตลอดช่วงที่ผ่านมาราคาหุ้นที่ปรับลงมาเยอะนะตามที่พี่สุภชัยก็ได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้เป็นการสะท้อนถึง โอกาสในการจะกลับ เข้ามาสู่ขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าของตัวSAWADหลังจากนี้
โอ้เรียนคุณซันอย่างนี้ดีกว่าเรามั่นใจในบริษัทของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระแสเงินสดผลประกอบการนะคะเพราะเราก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลปรับปรุงความเสี่ยงแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการทำงานมาตลอดนะคะในส่วนนี้คือ เราทำงานอยู่เราก็มั่นใจในบริษัทนี้เต็มที่เลยค่ะ
อืม
อืมนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เรามีในส่วนของพันธมิตรนะครับคือกลุ่มคา
ครับ
ค่ะ
เต้จากไต้หวันปัจจุบันความร่วมมือเป็นยังไงยังผนึกกันเหนียวแน่นดีหรือเปล่า
อ๋อในกลุ่มคาเทศที่เราก็ได้รับสนับสนุนในหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้าน Operation ก็เป็นสนับสนุนด้าน IT นะคะก็มีระบบมากมายที่ทางไต้หวันเนี่ยนำมาแล้วเราก็มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริษัทของเรานอกจากนี้เนี่ย ช่วงที่ตลาดและนักลงทุนทุกคนกังวลเรื่องสภาพคล่องเนี่ยค่ะทางคาเท่หนึ่งในสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดของไต้หวันเนี่ยเขาก็เปิดวงเงินสำรองไว้นะคะให้เราเผื่อเราต้องใช้ฉุกเฉินแต่ว่าต้องเรียนคุณแซมว่า ด้วยกระแสเงินสดของSAWADจริงๆเนี่ยเราก็พอเพียงหมุนเวียนเป็นอย่างดีไม่อยากให้นักลงทุนกังวลเลยนะคะแต่ว่าเนื่องจากคาเท่เนี่ยเขาก็เป็นสถาบันการเงินเพื่อให้นักลงทุนสบายใจแล้วก็มั่นใจเข้าไปอีกเนี่ยเขาก็เตรียมวงเงินสำรองไว้ให้เราด้วยนะคะ
อืม อืมนะครับเอ๊ะต้นทุนนี้มันต่างจากเตอถ้าเกิดว่าเราต้องกู้กับสถาบันการเงินเยอะไหมฮะต้นทุนที่ได้จากคาเท่
อ๋อไม่เลยค่ะเท่ากับ Market Rate ค่ะ
อ๋อเท่ากับ Market Rate เลยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่อง liquidity เรื่องของต้นทุนเนี่ยทุกอย่างเราบริหารจัดการเพื่อลดความเสี่ยง
อืม
ให้น้อยที่สุดแล้วค่ะ
อืมนะครับเอาละฮะถ้าดูอะทิ้งท้ายนิดหนึ่งฮะดูปีนี้สักหน่อยด้วยสถานการณ์ที่บอกว่าโอเคมันผ่านพ้นจุดต่ำสุดตั้งแต่ไตรมาสแรกมาแล้วเพราะฉะนั้นไตรมาส2ไตรมาส3ไตรมาส4ไปถึงทั้งปีเนี่ยดูแล้วประมาณโตประมาณสักเท่าไหร่ฮะเท่าที่ประเมินกันเบื้องต้นครับ
หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยงบประมาณเริ่มเบิกจ่ายได้นะคะแล้วก็เราก็เลยประมาณว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยโดยเฉพาะเน้นครึ่งปีหลังเนี่ย
ครับ
20% port growth เนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะคะ
อือฮึครับ
20% เนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากธุรกิจหลักของเราก็คือธุรกิจจำนำทะเบียนรถเป็นหลักเลยค่ะ
อืม อืมครับ
คือพบว่าช่วงนี้สถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยลดปริมาณการปล่อยกู้ในหลายๆผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยที่ต้องการใช้เงินด่วนเนี่ยก็อาจจะ
ครับ อือฮึ
มาหันมาหาทางเลือกเราที่เป็น non bank นะคะแล้วเราก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ที่มีสาขาคอยดูแลลูกค้าเราอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเราก็เชื่อว่า
อืม อือฮึ
20% เนี่ยน่าจะอยู่ในเรทที่บริษัทคาดไว้ค่ะ
อืมเอาง่ายๆคือความเข้มงวดของสถาบันการเงินเกือบทุกแห่งแล้วตอนนี้มันอาจจะเป็นโอกาสของเราที่จะขยายฐานลูกค้าที่เขาเข้าไม่ถึงในส่วนของสถาบันการเงินหลักๆอันนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อืมๆนะครับครับเอาละครับ
โอเคคุณธิดาฮะกราบขอบพระคุณนะฮะแล้วเดี๋ยวหาโอกาสสนทนากันใหม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณธิดาแก้วบุตตานะครับผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์องค์กรของศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น
อืมนะครับก็ถือว่าเอานะได้เห็นในแง่ของปรากฏการณ์เรื่องของการเข้ามาซื้อหุ้นนะก็เรียกว่า มองแล้วต่ำเกินไปเห็นราคาปรับตัวลงมาอย่างที่บอกฮะในรอบ3เดือนลงมา10กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับนะฮะ